ท่านผู้ชมนะครับผม
สวยมากเลยนะครับ
ผมจะมาถ่ายหิมะให้ดูกันนะครับโอ้โห ดูสิครับผม
นะครับ
เขาระอามเลยทั้งภูเขาอ่ะ
สนุกกันเลยทีเดียวนะครับ
โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้ครับผม โอ้โหดูครับ หิมะเท่านั้นเลยนะครับเนี่ย
น่ารักมากน่ารักมาก ดู
ผมไม่อยากจะโชว์นะครับผม
มันสวยมากครับพี่น้อง
โอ้โหดูมันทำ
ที่ปิดปากไม่ใช่อะไรนะครับเป็นไข้นะ
โอ้โห ทำกับเราได้ โอ้โหเขาระอามเลยอ่ะ
พูด
ผมไม่รู้สึกตัวเลยนะฮะเนี่ย
เดี๋ยวพามารอบหน้านะครับมาเจอกัน
ว่าผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ดูครับผม โอ้โห แล้วก็ ผมก็อยู่ในนี้เลยนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ อะไรมันจะขนาดนี้ ไม่เคยเห็นหิมะอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ ประเทศไทยไม่มีนะครับ ก็
ผมว่าวันนี้ไม่ต้องไปกินข้าวกันหรอกครับ
ครับผม
ถ่ายวิดีโอหรือเปล่าหรือถ่ายภาพนิ่งอ่ะถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
สุดยอดเลยครับ
เมื่อกี้ถ่ายภาพนิ่ง
โอ้โห อะไรมันจะขนาดนี้ครับผม สุดยอดเลย หิมะตกโปรยปลายใหญ่เลยครับขาวระอ่ำไปทั่วทั้ง ชองเพียงนะครับ ครับผม ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่นะครับเนี่ย นี่เป็นครั้งที่ประวัติศาสตร์เลยนะครับ หิมะตกโปรยปลาย เยอะ สุดยอดไหมครับผม ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะครับผม ขอบคุณครับ